สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Moon Mirror Tarot อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมาทำการสุ่มแรนดอมนะคะ อัปเดตความรู้สึกของเขาคนนั้นที่คุณนึกถึงนะคะ พลังงานการสุ่มแรนดอมนะคะ อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ แต่ถ้าคุณมาเห็นคลิปนี้นะคะ แสดงว่าพลังงานนี้เป็นของคุณนะคะ เขาคนนั้นที่คุณนึกถึงเรามาอัปเดตความรู้สึกกันค่ะ เข้าคำถามเลยนะคะ สิบใบนะคะ ได้สำหรับเป็น Justice นะคะ ธาตุราศีนะคะ สามารถดูได้ทั้งแบบไทยแล้วก็แบบตะวันตกได้เลยนะคะ ถ้าราศีคุณหรือเขาก็ได้นะคะ มีธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ เด่นมากเลยนะคะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ ดินกันพฤษภมังกรนะคะ มีวันจันทร์นะคะ วันพุธนะคะ อัปเดตความรู้สึกเขาตอนนี้นะคะ ในใจเขาตอนนี้มีความรู้สึกที่ค่อนข้างซับซ้อนพอสมควรนะคะ เหมือนเขายังเก็บเก็บบางอย่างไว้นะคะ เก็บกอดไว้เลยนะคะ The High Priestess ใบนี้ไว้แรก คือเขากอดเก็บความรู้สึกดีๆไว้นะคะ ไม่กล้าที่จะเปิดเผยหรือเปิดใจทั้งหมดนะคะ มีความลังเลแล้วก็ไม่กล้าบอกออกมาตรงๆนะคะ ทั้งๆที่คิดถึงคุณบ่อยมากๆเลยนะคะ มีเจ็ดไม้บวกแปดถ้วย เหมือนเขากำลังต่อสู้กับใจตัวเองนะคะ หรือหรือสถานการณ์รอบๆตัวเขานะคะ ทำให้อ่ะทำให้ยังตัดสินใจชัดเจนไม่ได้นะคะ และในบางทีนะคะ ก็มีความลังเลอยู่บ้าง กลัวเจ็บ กลัวว่าความสัมพันธ์นะคะ มันจะไม่เป็นไปตามที่เขาหวังหรือวางแผนไว้นะคะ แต่ยังดีที่สำหรับที่ไพ่เปิดออกมาได้ สิบถ้วยแล้วก็ สองถ้วยนะคะ ไพ่สองใบนี้คือดีมากๆ เป็นรักแรกพบเลย เป็นการที่สร้างสมดุลสร้างครอบครัวได้เลย ซึ่งมันบ่งบอกถึงว่าในใจเขาลึกๆอ่ะ เขามองคุณเป็นคนที่ใช่นะคะ เป็นภาพที่อ่ะ ภาพของความสุขของการที่อยากสร้างครอบครัวนะคะ เป็นคู่แท้นะคะ ที่เขาอยากจะจับมือไปด้วยกันจริงๆกับคุณนะคะ อยากให้ความสัมพันธ์นี้มันเกิดขึ้นจริงๆนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะมีเจ็ดดาบกับกับราชาดาบ ซึ่งมันหมายถึงว่าเขาน่ะ ทำตัว นิ่งมากๆนะคะ ไม่ค่อยแสดงออกนะคะ มีมีความที่เก็บอารมณ์ไว้เยอะนะคะ บางทีก็คิดมากด้วยนะคะ ใช้เหตุผลมากกว่าหัวใจนะคะ เลยทำให้คุณอะจับความรู้สึกเขาได้ยากนะคะ มีความนิ่งเลย คุณคุณเดาความรู้สึกเขาไม่ออกเลยนะคะ เวลาเขานิ่งนะคะอืมเพราะไพ่ไพ่ราชาถือดาบใบนี้คือนิ่งจริงค่ะ มีความนิ่ง มีความเงียบแบบ เดาใจเดาทางไม่ออกเลยว่าเขาคิดอะไรอยู่นะคะ ทั้งๆที่ในใจในความรู้สึกเขาอะมีแต่เรื่องของคุณเลยนะคะ แล้วมี Magician Magician ใบเนี้ย คือสำรับนี้นะคะ มี Magician สองใบ มีใบสีขาวธรรมดาแบบนี้ แต่คุณได้สีทอง ซึ่ง คือพลังงานของคุณอะคุณเขามองว่าคุณเป็นคนที่มีดีในตัวเองนะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะมองไม่เห็นด้านนี้ของตัวเองก็ตามนะคะ ถ้าคุณกล้าแสดงออก หรือกล้าที่จะโชว์ศักยภาพ ดึงพลังงาน ดึงศักยภาพในตัวเองออกมานะคะ ชีวิตคุณจะประสบความสำเร็จ แล้วก็มีสีสันมากๆเลยนะคะ คือจึ้งมากเลยนะคะ Magician ใบนี้ แล้วเขามองคุณอะเป็นคนที่มีดีในตัวเองนะคะ เป็นคนที่เก่งด้วยนะคะ อืม เป็นคนที่ชีวิตไม่น่าเบื่อเลย มีสีสันในตัวเองนะคะ แล้วเขาก็มีแรงดึงดูดกับคุณจริงๆนะคะ แล้วก็มากด้วยนะคะ เหมือน เหมือนอยากจะเริ่มต้น อยากสื่อสาร อยากจะสร้างอะไรด้วยกันกับคุณนะคะ แต่ก็พยายามที่จะใช้วิธีหรือหาจังหวะที่ที่เขามั่นใจว่า ว่าจะไม่พลาดเหมือนเหมือนในอดีตนะคะ เหมือนเหมือนกับสิ่งที่เขาเจอมานะคะ เขาไม่อยากให้มันพลาดแบบนั้นอีกนะคะ สี่ไม้หนึ่งเหรียญนะคะ เขาคิดเรื่องความมั่นคงนะคะ แล้วก็อยากให้ความสัมพันธ์นี้ไปถึงจุดที่จริงจังมากขึ้นนะคะ เหมือน เหมือนอยากมีโอกาสได้ใกล้ชิดกับคุณมากกว่านี้ด้วยนะคะ ะแล้วใต้สำรับอ่ะ คุณได้ justice นะคะ justice อ่ะ มันหมายถึงสุดท้ายแล้วนะคะ เขาอยากที่จะทำสิ่งที่ถูกต้องแล้วก็ยุติธรรมนะคะ และอยากที่จะมอบความจริงใจให้คุณนะคะ อยากที่จะมอบความจริงใจต่อคุณ ไม่อยากให้ความสัมพันธ์นี้มันเป็นแค่ความรู้สึกแบบชั่วคราวนะคะ เขาอยากให้มันแฟร์กับคุณแล้วก็สร้างความชัดเจนกับคุณที่สุดนะคะ อืม ถ้าเขารู้สึกเยอะขนาดนี้นะคะ เขาจะ take action เมื่อไหร่ อืม ถ้าเขานิ่งๆอ่ะ อยากรู้นะคะ ถามไพ่สักสามใบเนาะ สามดาบ หนึ่งดาบ ราชินีถ้วยนะคะ อืม จะ take action ตอนไหนใช่ไหมคะ เขายังไม่ได้รีบ take action ในตอนนี้นะคะ เพราะยังมีความกลัวความเจ็บปวดอยู่นะคะ แต่มีเกณฑ์ว่าจะตัดสินใจจริงๆนะคะ อืม แต่มีเกณฑ์ว่าเขาจะตัดสินใจจริงๆ ในช่วงที่เขารู้สึกว่าถึงเวลาแล้ว และได้รับพลังงานบวกจากคุณมากพอนะคะ เหมือนเขาต้องการระยะเวลาที่จะเคลียร์ใจนะคะ แล้วพอถึงจังหวะนั้น เขาจะมาแบบชัดๆนะคะ ไม่ได้มาครึ่งๆกลางๆนะคะ แล้วระยะเวลานะคะ ตามหน้าไพ่เนี่ย อืม ระยะเวลาไม่น่าจะนานมากนะคะ เพราะว่ามีไพ่ดาบ ไพ่ดาบเนี่ย พลังของไพ่ดาบมันบ่งบอกว่า อ่า มีการตัดสินใจที่รวดเร็วนะคะ แต่ก็มีสามดาบขึ้นมาขัดนิดนึงนะคะ ซึ่งมันหมายถึงเขาต้องการเวลาที่จะทำใจแล้วก็รักษาแผล แผลใจนะคะ แต่ถึงอย่างนั้นก็ตามนะคะ ก็ยังอยู่ในกรอบเวลาที่ไม่ยืดเยื้ออยู่ดีนะคะ ถ้าตีเป็นประมาณก็ประมาณสาม ประมาณหนึ่งถึง หนึ่งถึงสามเดือนนะคะ มีเกณฑ์ว่าเขาจะขยับเข้ามานะคะ แล้วระหว่างที่เขารักษาแผลใจอยู่นะคะ เขาก็ไม่ได้ที่จะหายไปไหนนะคะ ยังสานสัมพันธ์กับคุณอยู่ ยังอยู่ตรงนี้นะคะ ยังคอยมอง คอยสอดส่องคุณอยู่เสมอนะคะ สอดส่องคุณอยู่ตลอดนะคะ คือเขาจะไม่ปล่อย ให้คุณรอนานจนจนหมดใจแน่ๆนะคะ ตามหน้าไพ่นะคะ เขาจะไม่ปล่อยให้คุณรอนานจนเกินไปนะคะ อืม สรุปนะคะ ทุกคนอัปเดตความรู้สึกของเขานะคะ เขาแอบคิดถึงคุณเยอะมากๆนะคะ แต่ก็ซ่อนความรู้สึกเก่งดูนิ่งนะคะทำเหมือนไม่มีอะไรทำเหมือนไม่รู้สึกอะไรแต่จริงๆแล้วอ่ะ ในหัวคุณอ่ะ เออ ในหัวเขา <laughs> พูดสลับกัน ในหัวเขานะคะ มีแต่ภาพของคุณเต็มไปหมดเลยนะคะ ตามหน้าไพ่เขาเห็นคุณเป็นคู่ชีวิตนะคะ อยากเดินหน้าต่อไปด้วยกันจริงๆนะคะ แล้วก็อยากชัดเจนกับคุณนะคะ อืม ก็จบการอ่านไพ่แล้วนะคะ ไพ่ดีมากๆเลยนะคะ ทุกคน อืม อัปเดตความรู้สึกของเขาคนนั้นที่คุณนึกถึงนะคะ ก็ตามนี้เลยนะคะ ขอให้ทุกคนรับแต่พลังงานที่ดีๆไปนะคะ พลังงานไหนที่ไม่ดีก็ขอให้ทิ้งไว้นะคะเจอกันใหม่ในหัวข้อหน้าคลิปหน้านะคะ ขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงในทุกๆวันนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดหัวข้อดีๆแบบนี้นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ